เอาล่ะคราวนี้จะเป็นคราวของจังหวัดนนทบุรีกันบ้างนะครับคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองบางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับคุณณัฐพรแสงบัวสวัสดีครับ
นนทบุรี ทีนี้เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ้าวห้าแสนถ้าเราไปถึงจะเป็นอย่างไรครับ
ต้องขออนุญาตพิธีกรนับก่อนว่าครบหรือเปล่านะครับ
อ่า ครบสิฮะ ห้าแสนจะครบไหม
ไอ้ ไอ้ นี่อยากจะบอกว่าเพิ่งมีทีมแรกนี้ที่ถามเราแบบนี้
ที่จะนับ
ครบพี่
เป็นคนรอบคอบมากฮะ
ครับ ถ้าครบก็ผ่านครับ
อ่า
ฮะ เอาฮะเอาไปทำอะไรครับพี่
ถ้าได้นะครับก็จะไปต่อยอดลานกีฬานะครับส่งเสริมกีฬาสุขภาพของชุมชนในเขตเทศบาลเมืองบางศรีเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ตอนแรกว่าจะไม่ทำลู่วิ่ง ตอนนี้คิดว่าจะต้องทำลู่วิ่งแล้วเพราะ
พี่ครับ เอาตาบอยไปวิ่งคนแรกนะตาบอย
ครับ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะต้องไปทำลู่วิ่งนะฮะเพราะได้
คนแรกเลยนะเปิดลู่เลยนะ
ต้องทำต้องทำ
กลับมาซ้อมใหม่ครับ
เออลู่วิ่งนี่บางทีมันช่วยได้เยอะนะพี่นะเออ
ครับผมหวังว่าคงได้แน่นอนนะครับ
<laughs> โอเค โอเค
อาจจะได้ไม่ได้มาน้องน้ำฝนเชิญจ้า
มา ดูลีลาลักษณะน้องน้ำฝนนี่น่าจะเป็นแบบเหมือนแบบนักร้องล่าถ้วยรางวัลประกวดมาเหมือนกันนะเนี่ยนะเราเนี่ย
อ่าประกวดบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ค่ะ
เหรอ
สิบครั้งถึงไหม
ก็น่าจะถึงนะ
น่าจะถึงอายุเท่าไหร่แล้วคะยังเรียนอยู่ป่ะ
สิบหกปีค่ะ
สิบหกปีโอ้ยังเด็กมากเลยนะครับหนักใจไหมเมื่อกี้เห็นคุณจาเขาร้องไปเป็นไง
ค่ะก็นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะคะเวลาหนักใจทำไง
ก็ร้องดีอ่ะ
ก็ อย่าไปคิดมากค่ะ ก็
เออ
ทำของตัวเองให้ดีที่สุด
เอออย่าไปคิดมากทำของตัวเองให้ดีที่สุด
ผลจะออกมายังไงก็ไม่ไม่เป็นไร
อืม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 
เออ โอเคแล้วของเราเราเลือกเพลงอะไรมาคะ
เรื่องอารมณ์นะเรื่องอารมณ์นะ
จำเสียงเลี้ยงพ่อของสุนารีราชสีมาค่ะ
โอ้
จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อ
เขาเสี่ยงทำอะไรอ่ะเขาเสี่ยงไปไง
เหมือนกับว่าลูกสาวจะลาพ่อกับแม่ไปทำงานที่กรุง้เทพ
โอ
กรุงเทพมันเสี่ยงไง
อ๋อ ไม่ไกลหรอกจากนนทบุรีนิดเดียว
มันเสี่ยง อืม เพลงสุนารี
อ๋อเหรอ
แต่โคราช
อ๋อ
โว้ย
พ่อมาไหมพ่อมาไหม
มาค่ะมาทั้ง
ไหนพ่ออยู่
ไหนอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
ไหนพ่อ ไหนคุณพ่อ๋
อ อพ่ออยู่นั่น
ไหนคุณแม่คนไหนคุณแม่
ก็ที่ถือป้ายเลยไงแม่เขา
เอาทำไมไม่นั่งด้วยกันอ่ะ
ไหน
อ่า
เออ
จำเสียงเลี้ยงพ่อครับน้ำฝนนนทบุรี
เหยียบย่องเยืองย่างจำห่างเมืองไม่ยากจากบิดามารดา มองเข้าในหน้า แล้ว ใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแดงเหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูกลาไกล ขอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอ ฝนแรงจำต้องไป หายแรงมากันแล้งกันตาย ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาวงานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะหา มาให้เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน
อ่าโอเค
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับแหมลาพ่อลาแม่นะฮะ
โอเคนะเออเสียงเขาหวานนะ
เสียงหวานมาก
เสียงเขาหวานกังวานเอาละครับพี่สอนเพชร
คือน้องเขาเสียงแหลมใสและก็สูงมาก
เออ เออ
ซึ่งเวลาที่เขาร้องไป โอ้ผมก็พูดตามนะครับ คือ มันเหมาะกับเพลงนะ คือเพลงที่เลือกมาเนี่ยมันเป็นเพลงที่โหนเสียงสูงตลอดเลยในท้ายคำที่ลงท้าย
เออ อืมอืม
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยฟังดีๆ
ฮะ
เลนจ์เสียงเนี่ยกว้างมาก เพราะฉะนั้นเวลาโหนขึ้นไปสูงปุ๊บ
อืม
แล้วพอน้องจะลงต่ำปุ๊บเนี่ย control เสียงต่ำไม่ค่อยนิ่งแต่ว่าผมมันสุดยอด
มอ
คือพี่ก็พูดไปงั้นแต่พี่ทำไม่ได้นะ แต่พี่ก็ พี่ก็พูดตามที่พี่รู้สึกอะนะ คือแบบโอ้โหก็สุดยอดมากแล้วจริงๆ แล้วก็ที่เหลือเหลือความมั่นใจเนาะแบบมีแววตาของความแบบไงดีวะนิดนึงอะไรเงี้ยนะนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองอะนะครับ
กังวลเหรอ
แต่ว่า น้องจะกลายเป็นนักร้องที่แบบสุดยอดมากในอนาคตเชื่อพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอ้โห
เป็นไงฮะ
ใช่ค่ะน้องไอได้พูดถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่ พอแล้ว
พี่นั่งฟังอยู่ตั้งนาน ถูกต้องเลยค่ะ
พี่แอดดีกว่าพี่แอดเป็นไงเห็นนักมวยทั้งคู่แล้ว
ถ้าพี่แอดทำเสียงแหลมมีคนจะฮามาก
พี่อย่าทำพี่เจอผมต่อไปวิเคราะห์บอลไม่มีใครเชื่อแล้ว
ครับน้องน้ำฝนทำได้ดี
ครับ
ดีแบบ เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าความกดดันนั้นต้องมีแน่นอนเพราะว่า
อืม
พี่จาใช่ไหมต้องพี่จา
อ่า
คุณจา
พี่จาก็ทำไว้มาตรฐานสูงมากนะครับเขาแชมป์สามสถาบันแต่ว่าท่านน้องน้ำฝนเปรียบเป็น
อืม เป็นผู้ท้าชิงนะเนี่ย
ก็ถือว่าขึ้นข้ามรุ่นมาเป็นแชมป์สามรุ่นแล้วมาเจอกัน
อ๋อ อ๋อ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 
นะครับถือว่าถ้าเป็นคู่จริงอยากให้เสมออยากให้ของร่วมนะครับแต่ว่าถ้า
โอ้โห
ได้ยังไงล่ะ
ปลีกย่อยรายละเอียดแล้ว มืออาชีพเราเป็นรองเขานิดๆนะครับความเป็นมืออาชีพแต่
อ่า อืม
ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ถือว่าทำได้ดีในระดับที่ต้องพอใจ นะครับ
อืม
ตัดสินยากตัดสินยากอาจจะต้องถึงต่อเวลาด้วย
อ่า
โอ้โหเอาละฮะ
อ่าโอเคโอเคอันนี้ต้องต่อเวลานะต้องต่อเวลาเลยนะอันนี้นะ
ทำได้น่าพอใจ
ทำดีแล้วลูกเอ้ย
พี่ตั๊กครับ
คือหืมมันตัดสินวันนี้พี่ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายนะคะบอกว่าวันนี้สุดยอดทั้งคู่
เออ
เออมันมันเออ
เลยค่ะมันมันคนละแบบซะด้วย
ลำบาก
อย่างจาพนมในเวลาเขาร้องเนี่ย
โอ้ยตาเฉย
เขาใส่อารมณ์เขาใส่ feeling คือแบบร้องได้ดัดจริตมากอะไรเงี้ยแต่นี่เขายังซื่อๆใสๆ
เออ
ยังเด็กอยู่
ไง แต่ว่าไม่ใช่ว่าหนูร้องน้ำฝนร้องไม่ดีนะล่ะลูกเสียงหนูตอนที่หนูขึ้นมาในประโยคแรกใช่ไหมครับแบบเหมือนพี่อยู่ในความฝันเลยอะเสียงหนูมันมันเหมือนเสียงสวรรค์มากๆเลยจริงๆนะคะทั้งๆที่พี่นั่งอยู่ท่ามกลางนรกทั้งนั้น
โอเค
ขอ
โอเค
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
โอเค โอเคโอเค
ขอให้ด่าพี่คนเดียวคงไม่ได้หมายถึงพี่แอดนะฮะ แหมเกรงใจแทนพี่แอดน้องน้ำฝนอายุสิบหกแต่เสียงนี่เกินตัวมากเลยนะครับจริงๆเสียงดีมากแต่ต้องบอกน้องโหจุ้ยตรงนี้สักนิดหนึ่งน้ำฝน น้องโหจุ้ยวันนี้เนี่ยเราทำได้ดีแล้วแต่อาจจะมีคนอื่นเนี่ยทำได้ดีกว่าเรานิดหน่อย
โห
ใช่ใช่
กิมยิกลือจ่อห่อเดียว ปักยังไม่จบเว้ย กิมยิกลือจ่อห่อเหลียวสีอูปักนังจ่อห่อกระลื่นนี่เกียเจียนาหมวยอ่ะ
ยิกไปว่า
กิมยิกวันนี้
แล้วคันยิกยิก
วันนี้
คันยิกยิกก็ไปเก้าสิ
โอเคโอเคขอบคุณคุณใจ
คุณครู
พี่ชมพู
น้องน้ำฝนเป็นคนที่มีเสียงมีเอกลักษณ์มากนะครับ ข้อดีของน้องน้ำฝนคือเสียงเพราะ ข้อที่ควรปรับปรุงก็คืออยากให้กล้าร้องมากกว่านี้นะครับ ฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อเสียงให้แข็งแรงขึ้น ร้องให้ใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น แล้วน้องน้ำฝนจะพัฒนาเป็น นักร้องที่สุดยอดมากคนหนึ่งครับ
เอาละ
อ่าโอเค เอาละ
ครบถ้วนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูผลกันนะครับว่าเพชรบูรณ์หรือนนทบุรีใครจะผ่านเข้าไปเป็นทีมที่สี่เพื่อชิง ห้าแสน บาทครับสักครู่เดียวครับ
มาถึงช่วงโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีแจกโชคทั่วไทยของรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทห้ารางวัลทุกสิ้นเดือนแจกยามาฮ่าฟีโน่มูลค่า ห้าหมื่น บาทหนึ่งรางวัลรางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันบอสหนึ่งคันง่ายๆครับเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ติดบนกล่อง ยู เอช ที หรือถุงพาสไลด์ของกะทิอร่อยดีด้านภาษาไทยขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสองคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ส่งมานะครับมีสิทธิ์ทุกภาคทั่วไทยเริ่มจับรางวัลครั้งแรกวันที่สี่พฤศจิกายนนี้โชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีรอคุณอยู่